สวัสดีจ้า เซลล์อุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกเช่นเดิมเนาะจ้า มื้อนี้สิพาลูกค้ามารีวิวจ้า เบิ่งรถไถเข้ามาใหม่จ้า เป็นรถไถมือสองจ้า รุ่น สี่สิบ แรงเนาะค่ะ เดี๋ยวมารีวิวให้ชมกันเนาะจ้าว่ารถคันนี้ราคาส่ำใดเนาะจ้า จ้า รถคัน คันนี้เนาะจ้า เป็นรถรุ่น สี่สิบ แรงจ้า รุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จ้า มือสองจ้า จ้า ราคาเงินสดคันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนห้าพัน บาทเท่านั้นจ้า จัดโปรพิเศษให้เนาะจ้า วางเงินดาวน์ตอนนี้เนาะค่ะ อยู่ สามหมื่น บาทเท่านั้นเนาะค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง หก ปีจ้า จ้า เป็นรถปี หกสาม จ้า ชั่วโมงเฮ็ดงานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นจ้า จ้า และลูกค้าก็สามารถเลือกการผ่อนได้เนาะจ้า บ่ว่าจะเป็นรายปีมีงวดย่อยจ้า จะมีงวดย่อยเดือนละ สองพัน อยู่ สิบเอ็ด เดือนเนาะจ้า ส่วนงวดใหญ่เนาะจ้า เดือนที่ สิบสอง ลูกค้าจะได้จ่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทจ้า หรือว่าสิเลือกการผ่อนเป็นแบบรายเดือนจะตกเดือนละ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นจ้า จ้า อีกทั้งเนาะจ้า รถไถมือสองอยู่ร้านคูโบต้าบ้านดุงเนาะจ้า จะมีการปรับสภาพตรวจเช็กก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกคันเนาะจ้า อีกยังเป็นเก็บสีก่อนส่งมอบให้ฟรีนำเด้อจ้า จ้า คันนี้ยังว่างจองจ้า ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากเบิ่งรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเซลล์อุ๋ยเข้ามาได้เนาะจ้า เบอร์ ศูนย์เก้าแปด หนึ่งศูนย์สาม เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ หรือจะแอดไลน์เป็นเบอร์เดียวกันจ้า ติดต่อสอบถามมาได้เนาะจ้า จ้า ท้ายคลิปนี้เนาะค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถรุ่นใดหรือว่า อ่า อยากได้เป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองก็ทักมาสอบถามเซลล์อุ๋ยได้เนาะจ้า จ้า สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวถ้ามีรถเข้ามาใหม่ก็จะมาแจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าทราบเนาะจ้า เบิ่งโปรโมชันเรื่อยๆเนาะจ้า จากเซลล์อุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงจ้า ขอบคุณจ้า